โอ้โห ตั้งแต่เกิดมา สี่สิบสอง ปี เราก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละค่ะทุกคน ตรงนี้คือที่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย นั่นก็คือบ้านเกิดของ Theedanesan นั่นเองค่ะ ทุกคนดูอะค่ะ ตั้งแต่เกิดมาจริงๆไม่เคยขนาดนี้
มาสัมผัสแม่น้ำโขง
ใครที่ติดตาม Theedanesan นะคะ จะเห็นได้ว่าจากที่เรายืนตรงมุมนี้ค่ะ แล้วเราก็มองลงไปคือซึ่งมันสูงมากๆ
แม่น้ำโขงล้นตลิ่งนะคะ
แต่ณตอนนี้เวลานี้ดูสิ น้ำขึ้นมาเทียบแล้ว แล้วก็ล้นเข้ามาแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็คือวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โห ไม่อยากเชื่อเลยค่ะทุกคน คือถามว่าเป็นห่วงไหมเราก็เป็นห่วงชาวหนองคายมากๆ
นี่สถานการณ์แม่น้ำโขงหนองคายเช้านี้นะคะ
และทุกภาคพื้นที่ทุกจังหวัดในประเทศไทยที่กำลังประสบพบเจอในเรื่องของน้ำท่วมนะคะทุกคน
แม่น้ำโขงล้นไหมคะ ล้นตลิ่ง
ยังไงแล้ว Theedanesan ก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะ เนี่ยค่ะบรรยากาศฝั่งตรงข้ามก็คือประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานั่นเอง เราไม่คิดว่าเราจะเจอน้ำเยอะขนาดนี้ค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอ เห็นแต่ในข่าวที่เขาเจอจังหวัดอื่นๆ แต่ตอนนี้จังหวัดเราก็โดนค่ะทุกคน เมื่อก่อนน่ะหนองคายเคยมีนะน้ำท่วม แต่จะเป็นแค่ช่วงบางจุดแค่นั้นเองในถนนเส้นกลางเส้นเทศบาลเมืองหนองคาย แต่เนี่ยคือถนนริมโขงเลยนะทุกคน เห็นไหม น้ำนี่สีช็อกโกแลตล้นเข้ามาเลย ไม่ใช่เกือบล้นนะ นี่คือล้นเข้ามาแล้วนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอสำหรับคนท้องที่นะ
อืม
โอ้โห ดูสิ นั่นคือ นั่นคือเรือใช่ไหมหรือนะ อ๋อ เหมือนแพ แพ เขาเรียกว่าแพค่ะทุกคน มันก็เป็นแพ เป็นร้านค้าที่เขาแบบใช้เปิดร้านอาหารนะคะ ที่ริมแม่น้ำโขง ดูสิทุกคน เห็นแล้ว คือมันน่ากลัวนะ จริงๆแล้วอ่ะ จุดที่เราถ่ายก็คืออำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะทุกคน
อืม
ณ ถนนเส้นริมแม่น้ำโขงค่ะ
อืม
ทีมงานเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะทุกคน นี่คือล้นออกมาแล้วนะ ตรงนั้นน่ะ การระบายน้ำ ระบายน้ำออกไม่ได้ ตรงนี้ก็ล้นแล้วค่ะทุกคน ที่เรากำลังเดินไปนั่นก็คือถนนที่เราวิ่งอะ ปกติจะวิ่งสัญจรเส้นนี้ค่ะ ที่เราเดินข้างบนที่เราไปถ่ายนั่นก็คือเดินชมวิว เป็นจุดที่เราชมวิวถนนแม่น้ำ ดูสิทุกคน เห็นแล้วมันน่าเป็นห่วงนะ โห คือบอกเลยว่าเกิดมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในพื้นที่บ้านเกิดของตัวเองอะค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เจอแบบนี้ เท่าที่เราจำความได้นะ คุณแม่ Theedanesan ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ เราก็ไม่คิดว่าบ้านเราจะน้ำท่วมเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเขาอะ วันนี้เราก็เจอด้วยตัวเองนะจังหวัดเรา ปีนี้น้ำเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ห้าสี่หรือเปล่า แต่จำได้ว่าตอนเขาอยู่อยุธยา มันไม่ใช่ปีห้าสี่นะที่กรุงเทพท่วมมันไม่ใช่นะปีสี่ห้านะที่ท่วมหนักสุดอะ
นั่นแหละค่ะ น้องชายน้องสาวกำลังคุยกันเรื่องน้ำท่วมในกรุงเทพ
เพราะปีห้าสี่มันท่วมกรุงเทพแต่ทั่วไปมันไม่ได้หนัก
ในครั้งนั้นที่น้ำท่วมที่กรุงเทพอะค่ะ ครอบครัวคุณแม่น้องสาว น้องเขยค่ะ ก็ได้อพยพมาพักอาศัยอยู่ที่หนองคายกัน คือคุณแม่ค่ะ ก็ไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่คลอดน้องเสร็จ น้องเกิดมาเราก็ไปอยู่ที่กรุงเทพกัน มันก็จะมีช่วงที่ปีน้ำท่วมหนักๆค่ะที่กรุงเทพ แต่ตอนเนี้ย น้ำท่วม ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยค่ะทุกคน ปีสี่ห้าโดยประมาณนะคะ ที่เราหนีน้ำท่วมที่จังหวัดกรุงเทพกันนะคะ ใช่คุณแม่น้อง Theedanesan นะ หมายถึงว่าคุณยาย คุณยายก็คือคุณแม่ค่ะ คุณแม่ของคุณแม่ Theedanesan แล้วก็น้องสาว แล้วก็น้องเขยเนี่ยค่ะ เขาก็เจอน้ำท่วมกัน แล้วเขาก็ มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านญาติที่หนองคายค่ะ แต่ตอนนี้กลับกันละที่หนองคายก็ท่วมเองเหมือนกันนะคะ ดูบรรยากาศดีทุกคนน่าเป็นห่วงมากเลยอะ แม่น้ำโขงกว้างและน้ำเยอะมาก
นี่เขาติดป้ายเลยระวังน้ำไฟฟ้า
แล้วนึกภาพดูนะว่า คือล้นเข้ามาขนาดเนี้ย นี่ยังไม่ได้เต็มคาราเบลนะ แต่ก็มีการประกาศเตือนภัยอยู่ค่ะว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นเพิ่มอีกเท่าไหร่ มีคอยประกาศเตือนนะคะ ชาวจังหวัดหนองคาย ยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ